สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะครับ พบกับผมยุงลุยป่านะครับ ใครที่ดูคลิปเก่าๆผมนะครับ ไอช่องโอเคโอเคนะครับ ผมอยากฝากพี่ๆนานามาติดตามช่อง ยุงลุยป่าด้วยนะครับ เพราะว่าผมเปิดช่องใหม่เพื่อให้เอาใจคนที่ชอบดูในธรรมชาติจริงๆนะครับ แล้วก็ เดินป่ากินอยู่ในป่าลุยในป่านะครับ ก็ถ้าใครอยากดูลุยๆไปในป่านะครับ ก็มาดูที่ช่องยูลุยป่านะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมพาพี่ๆนานาไปลุยป่าที่ไหนเดี๋ยวพี่ๆนานาลองดูนะครับ ว่าผมเนี่ยจะไปลุยป่าที่ไหนนะครับ ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมก็ได้มากับแฟนผมนะครับ ก็แฟนผมก็อยู่นู่นนะครับ อ๋อวันนี้เนี่ยผมจะไม่ค้างคืนนะครับ ทุกคนแต่ว่าผมจะไปกินข้าวหุงข้าวกินที่ในป่าเลยนะครับ ปัญหาก็คือไม่มีหม้อมานะครับ ว่าผมจะทำยังไงถึงจะได้กินข้าวนะครับ ก็ พี่ๆนานาก็อาจจะได้ดูบ้างแล้วนะครับ ว่าใคร หลายๆคนที่หุงข้าวยังไงทำยังไงนะครับ เดี๋ยวพี่ๆนานาก็ลองดูว่าผมจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆนานาไปที่ไหนเนี่ย พี่ๆนานาก็ลองลองดูนะครับว่าผมจะไปที่ไหนนะครับ นี่คือต้นล้นหมานะครับ ก็ ใครหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักต้นนี้นะครับ ก็นี่นี่ลักษณะคือล้นหมามันเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็ได้เดินมาเจอก็ลูกไอ้นี่อีกแล้วนะครับ มีรอยเม่นรอยหมูเนี่ยมันกินเยอะมากนะทุกคน ใบไม้เนี่ยเตรียมไปหมดแล้วนะครับ ทุกคนดูนะครับ ถ้าผมมีเวลาเนี่ย ผมจะลองมาทางห้างแล้วก็เรามาหน้าเฝ้าดูนะทุกคน นี่ เขาเรียกลูกอะไรผมไม่รู้นะครับแต่มี่พ่อมี่พ่อหมูป้าเนี่ยชอบกินมากๆนะครับพ่อเม่นเนี่ย ถ้าใครรู้จักชื่อลูกไม้ชนิดเนี่ยคอมเมนต์มันบอกผมด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเรียกลูกอะไรผมไม่รู้นะครับ แต่สัตว์ป่าเนี่ยมันชอบมากนะทุกคนเนี่ย มันกินละเอียดหมดเลยนะทุกคน แล้วต้นมันเนี่ย มันจะเป็น นู่นนะทุกคน นั่นนะมีรอยมี่หักกินด้วยนะครับมีรอยมี่หักกินด้วย เพราะว่ามี่มันมันน่ามากินลูกไอ้เนี่ยนะทุกคน อ่าโอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่บนยอดเขาแล้วนะทุกคน นี่ครับ ตอนไฟป่าไหม้ใหม่ๆมันก็ดูเตียนนะครับพอหลังจากไฟป่า มาถึงฤดูฝนนะครับ มันก็จะเป็นสภาพอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะ คิดผิดแล้วนะครับที่เดินขึ้นมาบนสันเขาเนี่ย เพราะว่ามันรกมากๆนะทุกคน เดินไม่ไหว ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วนะทุกคนทีเนี้ย ก็ ไฟไหม้ยาวไปนู่นเลยนะทุกคนตีนข้าวลูกนั่นเลยนะครับ ไปต่อดีกว่าทุกคน นี้ผมก็ได้ก่อไฟเสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปตัดไม้แล้วก็มาหุงข้าวนะครับ เรามาดูกันว่าข้าวผมเนี่ยจะสุกหรือเปล่านะครับ ตัดไม้มาแล้วนะทุกคน ก็ผมจะเอาประมาณ ประมาณนี้พอนะทุกคน น่าจะพอกินแล้วนะครับสองคน เอาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็กระบอกไม้ผมเนี่ย มันจะเล็กไปหน่อยนะครับ แต่ก็ผมว่าน่าจะพอกินอยู่นะทุกคน เลยจุดได้เลย
ฮะ
ดอ แม่จะรู้เนี่ยเคบ้าบนบ่ เคบ้าบนตาบุญเนี่ยเด็กเด็กเธอว้าว้าว้าพาไปว้า ก็เสร็จแล้วนะทุกคน หม้อให้หม้อ
สิ
อืมเออเนี่ย อ่า นั่นแหละนั่นแหละ Very good.
ให้มาบล็อก
Hmm.
ให้มาบล็อก มาคนที่ มันแบบแบบที่เราติดมันคือมัน มันเราปอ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 แต่ที่โน่นยังไม่อัพบ่
Okay. อันนี้เขาหนักอะไรวะตัวตัว นะทุกคนแกงก็สุกแล้วนะครับ แกงเราต้มจึกนะครับ ก็ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ
อะ
นี่ก็ผัดนะครับ ตาเที่ยวนั่นนี่นะ
ไปเลย มามา
เราไปกินอะไรมั้งแต่ ไอ้เขาเปิดชากับแปลกเลย ว่าครับบอก
ชื่อแบบเอาไปก็เสีย
อ่ะเจ๊ใหญ่
อ๋อ กล้อนเจ็บ เปิดมาเป็น เป็นแบบที่มันบอดี้เลยข้อไปเลยมาเลยสิ มันช่วยกันบอดี้ มันดีบอดี้ค่ะนี่ มันเข้าแบบอะไรบ้าง นี่
นะทุกคนข้าวของเราก็
อร่อย
สุกแล้วนะครับ นี่ สุกอร่อยมากนะครับ อืม แล้วเราแกงหม้อหนึ่งก็กินแล้วนะครับ
อะไรบีบายอยู่ไหมเจ๊ พอดีกว่า
ไบแล้วก็ไปเลย ไปบีบะกะ
เราเรียกพานานาพูดแล้ว
คนกับข้าวของเราของเราก็มีน้ำพริกแล้วก็แกงต้มจืดนะครับแล้วก็ ผัดแตงนะครับแล้วก็หัว นี่มีเฮที่สมก่อน นี่ก่อนติ มาเป็นอย่าง เดี๋ยวจะมี ตามมา
เราทางกันบวก บัว
อืม
ครับ
ตอนนี้ผมก็กินข้าวเสร็จแล้วนะทุกคน ก็เหลือแต่แฟนผมนะครับ ที่จะกินไม่เสร็จดีนะครับ ก็ Udah ada bara. พูดพูดไปเลยครับ พูด ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องขอตัวแล้วก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมค้างคืนไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าผมมากับแฟนผมนะครับ มีลูกอยู่ที่บ้านนะครับ ก็เลยต้องเดินทางกลับบ้านนะครับอันที่จริงเนี่ยเวลาผมเข้าป่าผมอยากจะนอนในป่าซะมากกว่านะครับ เพราะว่าเวลาการรีบๆมันเหนื่อยนะครับ เราถ้าเราเข้าป่าอย่างนี้เราถ้าเรามีเวลาพอนะครับ เรามานอนดีกว่านะครับ เพราะว่าเราจะได้บรรยากาศที่ดีนะครับ ช่วงเย็นๆสี่ห้าโมงเนี่ย มันเป็นช่วงที่สัตว์ป่าออกมาหากินนะทุกคน มันจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราอาจจะได้ คลิปดีๆนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาพี่ๆนะนะเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆนะนะก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ